11 นาฬิกา 27 นาที วันที่ 5 ตุลาคม 2566 นะครับ วันนี้ก็จะมีนะครับ ผูู้ใหญ่ใจดีนะครับ ไม่ทราบมาจากไหนนะครับ ที่จะนำนะครับ ของมาส่งให้นะครับ มาแล้วนะครับ ตอนนี้ มาแล้ว มาแล้วนะครับ
เออ ไปเบิ่งหอดทั้งที่ตั้งกล้องถ่ายแล้ว เอาไปยังถ่ายเพิ่นเบิ่งด้วยก็ได้ แล้วคนนี้เนาะ เอาหมูมาให้ เอา ฮู้แล้วเนาะ ผู้ใดเอามาให้เนาะ
เออ ผู้ใหญ่ใจดีไม่ประสงค์จะออกนาม
นี่เด้อ
เนื้อหมู
เอาเนื้อหมูมาให้
เออ
เอาหนึ่งถุง
เนื้อหมูหนึ่งถุง อันนี้ 3 กิโลเนาะ
เออ พี่อยู่พี่อีก พี่
เออ
รวมกันก็เป็นสาม สี่กับไก่เหรอ
เออ สี่กับไก่
สี่กับไก่
อันนี้
อันนี้อันโล อีกโลนึงเนี่ยเอาให้ ฝากให้น้องตอง อันนี้ก็ให้ป้าคำใส
กับปีกไก่
นี่ละ เออ อันนี้ให้น้องตองนี่ หมูโลนึงนี่ เออ
ปีกไก่นี่เอาไว้
เออ เอาไว้ หรือว่าจะแบ่งให้
เอา ขอบใจละลาย ขอบใจละลาย
ครับผม เพิ่นว่าสิไปบ่อยู่เด้
ว่าจะไปรับเพิ่นบ่าย 2
บ่าย 2 มาก็สิทุ่ม 2 ทุ่มหมดแล้ว
มากับพุ่นละ เพิ่นให้ไปบ่าย 4 เพิ่นว่าละออกมาแต่เพิ่นบ่าย 4
เอาไปยังคือได้เมือกินข้าวอยู่พุ่นบ่
ฮะ
เมือกินข้าวแกงหน่อไม้อยู่พุ่น
มาเยี่ยมเด็กน้อย
โอ้ มาเยี่ยมเด็กน้อย โอ้
มาเยี่ยมเด็กน้อย
ครับ ครับ ครับ
เพิ่นแจ้งมาแล้วล่ะ
เออ แจ้งมาแล้ว
เออ แจ้งมาเพิ่นว่ามีอันเอาหมูมาให้เด้อ ให้เสี่ยบอยเอาหมูมาให้ว่า
ทีแรกเพิ่นว่าอัน ยังมาแลง ตอนเย็นค่อยเอาไปก็ได้ เดี๋ยวพ่อฟื้นไปรับอีเบ๊ะมาก่อน เพิ่นว่า อาจจะถึง 6 โมงนี่แหละ บัดโทรมาใหม่ ว่างไหมล่ะ เอาไปตอนนี้ก็ได้ เออ เอา ว่างพอดีผมก็เลยมา
เอา ขอบใจละลาย
ครับ ขอบคุณครับ
สำหรับหมูก็ได้รับเลยเด้อนะครับ เสี่ยบอยหมูสดได้นำของมาส่งให้ถึงบ้านเลยนะครับ ถึงบ้านยูทูบเบอร์ช่องหมวดฟื้นเด้อล่ะครับ แล้วก็ฝากไว้ให้น้องตอง ลุงหว่างจำปาดงนะครับ อีกหนึ่งถุงนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโครงไก่นะครับ โครงไก่ อันนี้ก็จะเป็นโครงไก่นะครับ โครงไก่ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหมูนะครับ เนื้อหมูนะครับ เนื้อหมู อันนี้ก็จะเป็นของน้องตอง ลุงหว่าง เด้อนะครับ เปลี่ยนนะครับ จากน้องตอง ลุงหว่างน้องตอง จำปาดง เป็นลุงหว่างน้องตองเด้อนะครับ ก็ได้รับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ สำหรับผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่ได้มอบสิ่งของมาให้นะครับ จะเป็นเนื้อหมูจำนวน 4 กิโลนะครับ ปีกไก่อีกก็ 1 กิโลนะครับ รวมแล้วเป็น 5 กิโลนะครับ ทั้งปีกไก่ ต้องขอขอบคุณนะครับ สำหรับผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่ได้มอบของนะครับ ฝากกับบอยหมูสดนะครับ มาส่งให้ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ จงมีความสุขความเจริญนะครับ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี ไปไหนมาไหนก็ขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับนะครับ เงินไหลนองทองไหลมา เป็นเศรษฐีหลายๆ ล้านนะครับ แล้วก็ธุรกิจใดๆ ไม่ว่าจะเป็นการเงิน การงาน แล้วก็ธุรกิจใดๆ ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งๆ ขึ้นไป แล้วก็งวดจะมานี้ก็ขอให้นะครับ ถูกหวยรวยทรัพย์นะครับ รางวัลที่ 1 สาธุ สาธุนะครับ ขอบคุณนะครับ สำหรับช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ ก็ขอให้จงมีความสุขความเจริญนะครับ ตลอดไปยิ่งๆ ขึ้นไปนะครับ เงินไหลนองทองไหลมา เงินเข้ากระเป๋าทุกวันทุกวันนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าป่วยนะครับ ขอให้นะครับ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มีตลอดไป สำหรับช่องหมวดฟื้นเด้อก็ต้องขอขอบใจนะครับ ขอบคุณนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่มอบสิ่งของมาให้นะครับ ก็จะเป็นประเภทอาหารนะครับ ก็จะเป็นเนื้อหมูนะครับ เนื้อหมูสดนะครับ จำนวน 4 กิโล แล้วก็ ปีกไก่สดนะครับ 1 กิโล รวมแล้วเป็น 5 กิโล แล้วก็จะแบ่งให้น้องตองด้วยนะครับ จำนวน 1 กิโลนะครับ ตัวนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบลงเพียงเท่านี้ ฝากกดติดตามช่องหมวดฟื้นเด้อด้วยนะครับ ก่อนจะลงก็ฝากผลิตภัณฑ์นะครับ ของเครื่องหมายทีพีสกิน ไม่ว่าจะเป็นทีพีคอฟฟี่ ทีพีโกโก้ ซีบัคทอนพลัส เบต้าคูแคน เจลอาบน้ำ เจลล้างหน้า ครีมบำรุงผิวหน้าทีพีสกิน แล้วก็เซรั่ม ครีมกันแดด สบู่ฮันนี่โซป แล้วก็ยังมีเสื้อคอกลมปาริจิตนาคราชนะครับ หลากหลายสี แล้วก็ยังมีเสื้อคอปก แขนยาวสีขาว แขนสั้น ราคาเป็นกันเองนะครับ แล้วก็เสื้อลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ เสื้อมนโอมนะครับ ตัวหนึ่งก็ 399 แล้วก็ยังมีนะครับ มาดีพีชบายรัชนีนะครับ มีผลิตภัณฑ์นะครับ ที่ติดตามลุงป้ามาตลอดนะครับ ช่วยลุงช่วยป้ามาตลอด ก็จะมีผลิตภัณฑ์มาดีพีชบายรัชนี ลูทีนแซดบายมั่งมี ยาสีฟันสมุนไพรเจมเฮิร์ต สมุนไพรวังไพร แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวโลรสอนุวัฒน์ 01 ชาแนล ก็ยังมีนะครับ พีทีมิกออยล์นะครับ รับประทานอาทิตย์แรก 2 อาทิตย์แรกนะครับ ครั้งละ 4 เม็ด เช้า 2 เย็น 2 หลัง 2 อาทิตย์แรกก็วันละ 2 เม็ด เรื่อยๆ นะครับ กล่องหนึ่งก็จะมี 60 เม็ดนะครับ กล่องหนึ่งนะครับ ขวดหนึ่งก็จะมี 30 เม็ดนะครับ ก็สั่งซื้อสั่งหาได้นะครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0927947526 0985655266 0632425644 และ 0923924458 ในนามช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ